สวัสดีครับ คลิปของโอ๊ตออนไลน์กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการลงทุนแบบจับซื้อมือเปล่าอีกแล้วนะฮะ ขายบน eBay จัดมาให้เพื่อนๆแบบเน้นๆเลยนะฮะ แล้วก็สามารถขอเฉลยได้ด้วยท้ายคลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิก eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับ อ่ะแต่ก่อนเข้าเรื่องเลยนะฮะ ชิ้นนี้ผมบอกเลยนะ บวกค่าของบวกค่าส่งและกำไรเน็ตเลย 500-700 บาท แล้วก็บอกเลยว่าธุรกิจนี้ดีมากๆด้วยนะฮะเป็นที่ต้องการของตลาดเปอร์เซ็นต์ขายออกสูง เมืองไทยมีสินค้าหลายแบรนด์มาก เพื่อนๆสามารถไปหาใน Shopee ได้เลย จับซื้อมือเปล่าเอาไปโพสต์บน eBay ก่อน แล้วก็ขายได้ค่อยซื้อ แล้วก็ส่งนะครับ อ่ะแต่ก่อนเข้าเรื่องนะฮะขายของนิดนึงนะครับ โอ๊ตออนไลน์นะฮะเรามีคอร์สสอนขาย eBay ขาย Amazon eBay เนี่ยเน้นหาเงินก่อนนะครับขายแบบจับซื้อมือเปล่าได้ ส่วน Amazon ต้องไปการลงทุน ถ้าใครกำลังวางแผนว่าฉันจะทำ eBay หรือ Amazon ก่อนดี ผมแนะนำอย่างนี้ ถ้ามีเงินทุนอยากทำ Amazon ทำไปเลย แต่ถ้ายังไม่มีเงินทุนแนะนำทำ eBay ก่อน นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเรียนกับโอ๊ตออนไลน์ที่ไหนก็ได้ในโลกนะครับ ผ่านโปรแกรม Skype นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์มุมซ้ายล่างเลย 0661599399 Line แอดเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว สแกน QR Code ก็ได้ สนใจติดต่อได้นะครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะ ไม่ต้อง อะไรสาธยายอะไรมากนะครับ สินค้าตัวนี้วันนี้นะฮะผมก็เข้าไปในเครื่องมือหาสินค้าขายดีของโอ๊ตออนไลน์อีกแล้วนะฮะตัวนี้เหมาะมากกับ มือใหม่ที่แบบโอ้ยคิดไม่ออกขายอะไรดีวะฉันไม่รู้จะขายอะไรดี มันจะสามารถเห็นสินค้าที่ขายได้ แล้วคุณก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้มันคืออะไร แล้วเราไปต่อยอดในการวิเคราะห์ต่อนะครับ ตัวนี้นะฮะขายบน eBay นะครับได้ถึง 89 เหรียญนะครับขายไปเมื่อวันที่ 9 ตุลาคลิปนี้ผมอัดวันที่ 13 ตุลาคม ก็ประมาณกี่วันนะ10 11 12 13 คือจริงๆมัน 3 วันครับในเวลาที่อเมริกากับประเทศไทยนะครับแต่เอาไง 3-4 วันเองนะครับขายจากประเทศไทยนะครับจาก Top Rated Seller สินค้าตัวนี้ขายได้ที่ราคา 89 ดอลนะฮะช่วงนี้ คือช่วงนี้เหมาะกับการส่งออกมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนครับ ใช่ไหมใครติดตามอัตราแลกเปลี่ยนบ้างนะครับ ตอนนี้บาทอ่อนสุดๆบางคนก็บอกจะไป35ด้วยนะฮะ มันเหมาะกับคนส่งออกครับแต่บ้านผมธุรกิจผมนำเข้าด้วยนำเข้านี่ไม่ค่อยดีเลยนะฮะแต่ว่าถ้าส่งออกมันดีมากแต่เราไม่ต้องคิดที่ 33.75 ก็ได้ครับ เอาแบบคิดแบบโง่ๆเลย นะฮะ31 บาทก็ได้อ่ะเผื่ออนาคตบาทมันแข็งขึ้น วันนี้ขายได้ที่89เหรียญนะครับเราเผื่อไปเลย31บาทก็89คูณ31นะครับเบสเซ็ต 2,759 ก็ตีไป 2,700 2,800 นะครับ ผู้ขายคนนี้เขารวบส่งฟรีไปเลยนะฮะคนขายอยู่กรุงเทพแต่จริงๆผมบอกแล้วนะครับการทำธุรกิจที่ผมกำลังแนะนำนี้ คุณอยู่ที่ไหนก็ได้เพราะสินค้าอยู่ที่ Shopee ผมก็ไป search เจอใน Shopee ขอเซ็นนะฮะชิ้นนี้เพราะว่ามันเด็ดจริงขอให้กับสมาชิกเพื่อนที่เรียนกับผมนะครับเดี๋ยวมีคิวแจกให้ด้วยนะครับ Shopee นะฮะขายชิ้นละ89 บาท ขายไปแล้ว400กว่าชิ้น นะฮะก่อนซื้อสินค้าแนวนี้แนะนำอย่างหนึ่ง ดูรีวิวหน่อยส่งเร็วไหมแต่นี่มันสินค้าในประเทศไทยอยู่แล้วไม่มีปัญหาเพราะบางอย่างผมเคยเจอเหมือนกันแบบซื้อเองซื้อใช้เองนี่แหละไม่ดูเลยเขา pre-order โหอะไรวะกูสั่งมาเดือนกว่ายังไม่ได้ของเลย พอเราไปดูอ้าวก่อนกดซื้อไม่ดูเองฮะ pre-order ครับ ไปตรงนี้เราซื้อมาทำธุรกิจเพราะฉะนั้นควรจะดูด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหนหรือไม่ก็แชทกับเขาไปเลย พี่ ถ้าผมซื้ออ่ะพี่จะส่งภายในกี่วันหรือไปดูในรีวิวนะครับหาร้านที่ขายดีแล้วก็สต็อกเยอะนะครับ อ่ะต่อ ธุรกิจนี้นะฮะนี่ขายมาแล้ว64โซไอ้นี่มันเลยน่าสนใจคุณดูนะเขาทำยอดขายไปเท่าไหร่นะครับคนนี้นะ89คูณ64คูณ31คร่าวๆครับยอดขายจากสินค้าตัวเดียวเท่านั้นนะครับ 176,000 ผมไม่ได้บอกว่าเขาขายดีทุกวันเลยนะแต่เอาเป็นว่า ใน1เดือนน่ะไอเนี้ยออกชิ้น2ชิ้น3ชิ้นสำหรับผมโอเคแล้วประเด็นก็คือที่ผมพูดกับเพื่อนๆทุกคลิปว่า อย่าขายสินค้าอย่างเดียว ในกลุ่มเนี่ยคนที่เรียนกันคนในกลุ่มนี้นะบางคนเรียนมาเป็น10ปีแล้วผมก็เชิญเข้ากลุ่มบางคนเพิ่งลงเรียนก็เชิญเข้ากลุ่ม บางคนมันท้อก่อนผมก็จะบิ้วในกลุ่มเลยว่าเฮ้ยลงยังวันนี้ลงหรือยังวันนี้ยังไม่ได้โพสเลยนะฮะในกลุ่ม ไม่มีใครตอบเลยแต่บางวันเนี่ยเมื่อวานอยู่ดีๆทักมาเองเลยครับลงแล้วค่ะลงแล้วค่ะลงแล้วค่ะเชื่อผมครับถ้าเราวิเคราะห์นะฮะวิเคราะห์ตลาดสินค้าที่มันมีโอกาสเป็นไปได้วิเคราะห์ keyword ขยันลงวันละชิ้นนะฮะผมกล้าพูดเลยว่าภายใน3เดือนเนี่ย คุณได้ ทุนแน่ๆและอีกอย่างหนึ่งนะ จริงๆมันก็ไม่ใช่เสียทุนอะไรนะเพราะเราจับเสือมือเปล่าอะดิ หลักการเห็นไหม หาก่อนว่าอะไรขายได้บน eBay พอขายได้ปุ๊บเราไปศึกษาที่ Shopee เราก็หารูปจากเว็บไซต์ของเขาก็ได้ หรือถ้าผมแนะนำอย่าเอารูปใน Shopee นะครับหารูปใน Tops ใน Tops มีขายไหม Lotus มีขายไหม Watsons มีขายไหมเขาจะถ่ายรูปไอ้พวกนี้ไม่มีปัญหาเอารูปมาได้ แล้วก็มาโพสต์ใน eBay ยังไม่ได้ลงทุนเลย ยังไม่ได้ลงทุนเลยแต่ถ้าเกิดใครเรียนกับผมอันนั้นลงทุน ศึกษาหาความรู้ซื้อประสบการณ์จากที่โอ๊ตออนไลน์ ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าตั้งใจจริงๆลงได้วันละชิ้นเป็นอย่างน้อยหรือบางวันลง2ชิ้น3เดือนคืนทุนค่าเรียนแน่นอน เพราะธุรกิจนี้จับเสือมือเปล่า เนี่ยเขาขายไปแล้ว170,000ยอดขายจากสินค้าตัวนี้ตัวเดียวประเด็นคือ เราอย่าขายของตัวเดียว ถ้าสินค้าร้านเราคุณทำไป 2-3 เดือนเนี่ยมีสินค้า คุณมีสินค้า90กว่าชิ้นเนี่ย 2-3 เดือนยอดขายแสนกว่ากำไรสัก 20% คุณได้ละ 20,000 บาท จะมีสักกี่ธุรกิจครับที่คืนทุนเร็วขนาดนี้หลายๆธุรกิจคุณเปิดร้านอาหาร เซ้ง เสียค่าเช่าล่วงหน้า ตกแต่ง กี่เดือนกี่ปีกว่าจะคืนทุน ในการลงทุนแต่ธุรกิจจับสือมือเปล่า ถ้าศึกษาเองไอ้นั้นก็คือศึกษาหาความรู้เองแต่อันเนี้ยบางคนก็บอกทำไมถึงยอมเรียนฉันซื้อประสบการณ์ประเด็นนะตรงนั้นที่ได้คุยหลายๆคนมาบางคนที่แบบจ่ายค่าเรียนโดยไม่คิดมากเลยฉันซื้อประสบการณ์ฉันขี้เกียจไปลองผิดลองถูก อ่ะกลับมาเรื่องของเราต่อ ธุรกิจตัวนี้ขายบน eBay ได้ถึงประมาณชิ้นละประมาณ 2,000 เท่าไหร่วะลืม89คูณ31 บาทแล้วกันจริงๆมัน32แล้วนะผมตีไป 2,800 ยังได้เลย 2,700 2,800 นะครับต้นทุนแต่ผมจะบอกอย่างนี้ ไอเนี้ยประเด็นคือเขาขายแพ็คนะครับนี่คือสินค้าชิ้นเดียวไอเนี้ยเขาขายแพ็ค10เพราะฉะนั้นถ้าแพ็ค10ต้นทุนมันคือ890ผมคำนวณละจากน้ำหนักของมันนะครับชิ้นหนึ่งมันประมาณ1ขีดไอ้1ขีด ตกแล้วนะฮะต้นทุนค่าสินค้า890ค่าส่งก็ตีไปประมาณ 1,000 จริงๆไม่ถึง 1,000 ประมาณ 1,000 ก็ต้นทุนคือ 2,000 แต่ขายเท่าไหร่ครับ 2,700 เพราะฉะนั้นหักแล้ว แต่ถ้าขาย eBay เนี่ยมันจะมีเรทค่าธรรมเนียมนะฮะตีไปสักประมาณสัก 10% 10% นิดๆก็270กำไรก็จะอยู่เรทนี่แหละประมาณ ขอ โอเค กำไรอยู่ประมาณสักตีไปสัก500ถึง700แต่เดี๋ยวพอมาหักนู่นหักนี่ แต่ก็ยังดีอยู่และเราจับเสือมือเปล่าและอีกหลายเรื่องครับนอกจากตรงนี้แล้ว ประเด็นก็คือถ้าเราวิเคราะห์นะฮะนี่ผมเอา keyword ธุรกิจนี้ไปวิเคราะห์เพื่อนๆที่ขอเฉลยมาได้เนี่ย ผมให้ keyword นี้ด้วยดู keyword นี้ก่อนนะธุรกิจนี้ ในเดือนมกราคมปี 2021 ต้นปีที่ผ่านมามันก็จะ โผล่ช่วงต้นปี มีคน search ใน Google ในสหรัฐอเมริกาสูงถึง 1,800,000 บอกเลยว่าธุรกิจนี้ เป็นที่ต้องการของตลาดพอสมควรเพราะหลายๆธุรกิจเวลาเรา search ผม search ในเนี่ยเครื่องมือของ Google เนี่ยหลักหมื่นหลักแสนเองแต่ตัวเนี้ย ดูจากเส้นกราฟโตขึ้นตลอดและในช่วง peak ที่สุดก็คือ 1.8 ล้าน 1.8 ล้านถือว่าสูงมากๆ เป็นธุรกิจที่มีความต้องการสูงและไม่พอ เอา keyword นี้ไป search ใน eBay เอาแบบยังขายไม่ได้ก่อนมีคนลงขายประมาณกี่คน 100,000 คนนะฮะ 109,000 คน และไปกดโซว่าไอ้ 100,000 ชิ้นเนี่ยขายออกกี่ชิ้น 55,000ประเด็นคืออะไร 55,800 หาร 100,000 188 เปอร์เซ็นต์การขายได้ของสินค้านี้ ประเด็นคืออะไร ความต้องการสูง และคู่แข่งบวกกับออกของออกเนี่ย สูงถึง 51% ผมบอกเลยนะธุรกิจทั่วไปอ่ะ 20-30% ก็ happy แล้วเทียบจากขายได้จากคู่แข่งอ่ะ แต่ตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์ออกสูงถึง 50% บอกเลยว่าถ้าเราหานะฮะมีแบบแบรนด์อะไรบ้างใน shopee เอามาขายใน eBay มีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกสูงมาก นี่คือการวิเคราะห์สินค้าครับ เราจะเลือกสินค้าที่มีความต้องการสูง ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราจะเลือกสินค้าที่มีเปอร์เซ็นต์การออกสูงที่เหลือเราก็คอยเป็นในเรื่อง keyword ต่อ ถ้าเพื่อนๆหาอย่างนี้ได้นะ ผมบอกเลยครับ ยังไงก็ออกครับ แต่นั่นแหละมันอาจจะมีบ้างที่แบบอ่ะสินค้าบางตัวกราฟอาจจะไม่ได้สวยมาก อาจจะหาหลักหมื่น แต่ว่าเอานะมันขายได้ก็ลงไปไม่ซีเรียส แต่ถ้าเราเจอตัวเนี้ยฮะสักมีในร้านคุณสัก20 30 40ตัวขึ้นนะ มันฮะ บอกเลย เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็น แล้วเราเจอตัวหนึ่งอ่ะ มันไม่ได้มีแบรนด์เดียวไง บางทีในประเทศไทยอาจจะมีสัก 4-5 แบรนด์ คุณก็ได้ 4-5 product ละ ลูกค้าจะซื้อแบรนด์ไหนก็ได้ ฉันขายหมด เห็นไหม นี่ที่ผมพูดทุกคลิปไงว่า การวิเคราะห์สำคัญที่สุด เราจะวิเคราะห์ธุรกิจที่ดี เปอร์เซ็นต์ดี ถ้าเจอกูขาย แล้ววันนี้กูขายแบบไม่ต้องลงทุน จับเสือมือเปล่า หาจาก Shopee ดูร้านดีๆ ราคาดีๆ นี่ร้านแนะนำด้วย และคำนวณเลย ขาย eBay ยังไง หักค่าของ หักค่าส่ง หักต้นทุนของ eBay เฮ้ย กำไรมี ลงไปเถอะ จับเสือมือเปล่า ไม่เสียอะไรอยู่แล้ว ไม่เสียอะไรอยู่แล้ว แถมดูดิ ไอ้เจ้าเนี่ยขายได้ตั้ง64ชิ้น ส่วนเพื่อนๆที่เรียนกับผมเราก็มีเทคนิคอีก เราจะไม่ตัดราคานะครับ อย่าไปไม่ใช่แบบ อุ้ยนี่ขาย 89 กำไรดี กูขายแค่ 79 ไม่ทำนะครับ ผมสอนคุณแล้วนะ เทคนิคขายราคาเท่ากันและขายราคาแพงกว่า อย่าไปตัดราคากัน มันมีอีกหลายเทคนิคที่เราขายแพงกว่าได้ และลูกค้ายอมจ่าย หรือขายเท่ากันก็ได้ แต่เราจะไม่เล่นตลาดตัดราคา มิฉะนั้นแล้วถ้าคุณเล่นตลาดตัดราคา อนาคตจากกำไร 400-500 มันจะกลายเป็นกำไรแค่100เดียว มันไม่คุ้ม ทำงานน้อยๆ แต่ได้เงินเยอะๆ อย่างเงี้ย ถ้าคุณมีสินค้ากำไร500 วันนึงออก2ชิ้นคุณได้ตังค์วันละ1,000 เดือนนึงคุณได้ตังค์ 30,000 ละ ถามว่าส่งของวันละ2ชิ้นเหนื่อยมากไหม ใครเคยเป็นแม่ค้าออนไลน์ในเมืองไทยนะคุณจะรู้นะ อ่ะฉันมีรายได้ดีฉันขายได้วันละ100กล่องคุณลองมานะ พิมพ์ชื่อพิมพ์ที่อยู่แล้วแปะกล่องบนสินค้า100กล่องคุณใช้เวลากี่ชั่วโมงไปถามคนรู้จักคุณที่เขาขายออนไลน์ ทำไมผม ติดช็อกโกแลตเต็มมือเลย นะ คุณไปถามเขาดูแพ็ควันละ100กล่องอ่ะ ใช้เวลากี่ชั่วโมงกับแพ็ควันละ 2-3 กล่องหรือกำไรชิ้นละ300 500แต่แพ็ควันละ10กล่องก็พอ คุณหาเงินได้ละวันละ 3,000 4,000 แค่10กล่อง เอาแบบไหนอ่ะผมถึงบอกว่าบางทีอยู่กับฝรั่งอ่ะมันกำไรดีกว่าอยู่เมืองไทยและธุรกิจแบบนี้ ที่ผมพูดอยู่เสมอทุกคลิปหลังๆเลย วันนี้อยู่ระนองอนาคตผมอาจจะเบื่ออยากไปอยู่เชียงใหม่ระนองนี่จริงๆอุณหภูมิดีนะฮะผมอยู่เนี่ยวัดอุณหภูมิได้ประมาณ 22-25 องศาแต่ปัญหาคือความชื้นครับ ความชื้น ชื้นมาก คือนอนหมอนรู้สึกชุ่มชื้นเลยอะ เราก็อยากไปแบบไปอยู่แบบอากาศเย็นๆที่แบบอากาศแห้งอย่างอาจจะขึ้นไปเชียงใหม่บ้างอะไรเงี้ยไปหาบ้านเช่าสมมุตินะ หาเช่าที่แบบชานเมืองหน่อยเดือนละ 6-7 พันหรือบ้านเลยก็ได้หลังละประมาณ10,000หาเพื่อนแชร์ก็ได้ แล้วอาจจะแบบแต่ถ้าเกิดอยู่บ้านแล้วเราก็ติดเน็ตเลยดีกว่า เบื่อ ไปหรือจะไปทำงาน co แต่ถ้าทำงาน co-working space อย่างเงี้ย มันก็เดือนหนึ่ง 4-5 พันถูกไหมแต่คุณจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ พอคุณเป็นหลักเป็นแหล่งเชียงใหม่มันมีทั้งไปรษณีย์ไทยมีทั้ง DHL ก็เรียกให้ DHL มารับก็ได้ หรือจะไปส่งที่ไปรษณีย์ก็ได้ แต่ต้องอยู่นานๆหน่อยไม่ใช่แบบไป 2-3 วันอย่างนี้มันไม่ได้ต้องแบบอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งสัก2 เดือน 3 เดือนเหมือนที่ผมบอกว่าฝรั่งเขาอยากไปทำงานที่ไหนเขาก็ไป นะครับยุคนี้งานฝรั่งก็คือเขียนโปรแกรม หรืออะไรก็ได้ที่ทำงานส่งบริษัทและแต่บริษัทฝรั่งเขาไม่ต้องเข้าออฟฟิศแล้วไงถูกไหมเดี๋ยวนี้เขาก็คุณจะทำงานที่ไหนก็ได้ที่เรียกว่างานแบบ digital nomad แล้วฝรั่งก็เขาทำรีวิวเยอะมากเลยนะคุณลอง search digital nomad Thailand อะไรประมาณนี้ เขารีวิวแล้วมาทำงานเมืองไทยทำไมค่าครองชีพถูกกินข้าวมื้อหนึ่งทีเหรียญ2เหรียญสบายใจ3เหรียญก็ได้อะอยู่บ้านเขากินที15เหรียญไม่ต้องทำกับข้าวเอง การเดินทางไปไหนมาไหนที่อยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะลงทุนเช่ามอเตอร์ไซค์เป็นรายเดือนซื้อมอเตอร์ไซค์ไปเลย ค่าเช่าก็ถูกอยู่บ้านเขาเนี่ยที่อยู่นิวยอร์กเนี่ยเดือนละเป็นแสนอยู่เมืองไทย เดือนละ 7-8 พันมีแอร์เรียบร้อยค่าน้ำค่าไฟก็ไม่กี่บาท คือเอาง่ายๆอ่ะ ได้เงินเดือนอยู่อเมริกาแต่แม่งค่าครองชีพอยู่แบบเมืองไทยหมดเงิน 20,000 ต่อเดือน 20,000 ต่อเดือนนี่คือกินใช้เลยนะบ้านเรานี้ ถ้าหาเงิน 20,000 ยังมีเงินเหลือด้วยซ้ำแต่เขาแบบเขาอยู่แบบฝรั่ง 20,000 เขายังมีเงินเก็บ เหมือนกันครับ นะเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดใครเป็นแบบคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นเก่าก็ได้แหละถ้าทันเทคโนโลยีนะครับผมว่ายุคนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันทำงานที่ไหนก็ได้ละอ่ะแต่พิเศษแหละคนเรียนผมอยากรู้ว่าเฮ้ยพี่โอ๊ตธุรกิจนี้อะไรวะ ความต้องการดีใช่ไหม ความต้องการดีขายดีจะได้หาใน Shopee มาขายบ้างจะได้มีไอเดียเพิ่มบอกแล้วที่นี่เรา ช่วยคุณเต็มที่ ไม่มีงกไม่มีอะไรได้ขอเฉลยได้ ขอเฉลยได้นะครับที่โค้ด T13102021H1 จริงๆผมว่าหลายๆคนบางทีก็ search แล้วผ่านตานะแต่คุณไม่เคยวิเคราะห์เจาะลึกเลยครับ ในโมเดลของธุรกิจนะครับหรือเปอร์เซ็นต์ยอดขายเห็นแวบๆก็มองผ่านไปแต่ไม่ได้มองเฮ้ยตัวนี้กำไรดีขายดีนะเราน่ามาหาขายบ้างนะไม่เคยไปดูใน Shopee อะไรประมาณนี้ผมบอกเลยตัวนี้น่าหามาขายมากๆเป็นตัวหนึ่งที่ควรจะมีประดับร้านไว้ส่วนผมแนะนำนี้ถึงแม้เราหลายๆคนจะขายเหมือนกันนะครับ สินค้าเหมือนกันแต่ทำเลไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครยิ่งมีเทคนิค keyword ดีๆถ้าคุณมี keyword ดีๆนั่นคือทำเลใครยิ่งทำ keyword ดีโอกาสที่ลูกค้า จะเจอคุณก็คือ impression ใน eBay เดี๋ยวดูอะไร อ่ะตัวนี้นะครับค่า impression นะครับ ก็คือเหมือนที่ผมพูดอะคนเดินผ่านหน้าร้านไอ้นี่คือคนเดินผ่านหน้าร้านนะครับ ถ้าคุณทำ keyword ดีคนเดินผ่านหน้าร้านก็สูงแต่ผมบอกก่อนนะคนเดินผ่านหน้าร้านเนี่ยเขายังไม่ซื้อนะแต่อย่างน้อย อธิบายให้เห็นภาพแล้วกัน ก็คือเวลาสมมติคุณเข้าไปใน eBay อ๋อนี่มันเปิดแล้วล่ะโอเค เสร็จแล้วลูกค้า search หาสินค้าชิ้นนี้นะครับsearch ปุ๊บพอ search ปุ๊บ ปั้งนี่ครับนับนะครับ1 impression เขาอาจจะเลยผ่านคุณก็ได้ เพราะคุณอาจจะแบบถ่ายรูปไม่ได้ แบบ ดูเขียนอะไร เขียนรูปอะไรมันไม่น่าสนใจเขาจะผ่านแต่ อย่างน้อยนะ ถ้าเรา impression เยอะคนยิ่งผ่านเยอะคนยิ่งอาจจะผ่านทำ keyword ได้ไอตัวนี้จริงๆผมลงแค่บางตัวเนี่ยผมลงมาแค่1วันนะตัวนี้มันจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับในรอบระยะเวลาของมันนะครับใน1เดือน มันจะสะสมไปเรื่อยๆยิ่งเราทำ keyword ดี มันเหมือนที่บางคนบอกอยากไปอยู่ทำเลดีๆอ่ะ มันก็จะมี traffic คนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะพอคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะ อย่างน้อยนะถ้าทำแบบได้1,000 คนเนี่ยมันต้องมี1,000 คนนะแวะเข้ามาร้านเราสัก 2-3 คนมันก็มีโอกาสขายได้ ไม่ใช่ว่าโอ้ยนี่ผมบอกเลยนะบางตัวเนี่ยผมเพิ่งลงเนี่ย24เนี่ยแบบเนี่ยที่เขา search มาเจอแล้วเขาก็ผ่านไปเขายังไม่คลิกนะครับ มันจะมีไอเรื่องคลิกนั้นอีกเรื่องหนึ่งคลิกเข้ามาดูสินค้าเราอีกเรื่องหนึ่งแต่นี้เอาแค่แบบเขา search แล้วเขาผ่านมาผ่านไปแต่นั่นแหละเราอยากมีโอกาสให้คนคลิก ตรงนั้นเราก็ต้องทำ keyword ให้ดีและ เชื้อเชิญดีๆถ้าเราทำรูปดีน่าสนใจเขียนน่าสนใจ เขาก็จะคลิกเข้ามาแต่อย่างน้อยแหละก็ต้อง keyword ดีๆก่อน เพราะถ้าเกิด keyword ไม่ดีคนผ่าน10คนมันก็ อย่าไปหวังเรื่องทำรูปสวยไอ้นั่นไปทีหลังก่อนทำให้แบบเก่งเรื่อง keyword ก่อนแล้วค่อยไปเก่งเรื่องทำรูปสวย เพราะฉะนั้นนะฮะ ไม่แค่ใช่ว่าคุณจะแค่วิเคราะห์สินค้านะครับจำไว้นะ พอเจอสินค้าที่ดีแล้วคุณต้องเก่งเรื่อง SEO คุณต้องเก่งเรื่อง keyword แล้วพอคุณเก่งตรงนี้ impression ดี นี่คือ impression ของแต่ละ product นะครับมีเพื่อนถามผมว่าพี่โอ๊ตแล้วจะทำยังไงให้เรารู้ว่าเราจะได้ขายได้ทุกวันเลยอะ อย่างน้อยๆขำๆนะ ผมอยากให้คุณลงสินค้าไปเรื่อยๆและ impression รวมอะเป็นแสน นั่นแหละสินค้าเริ่มออกมันละผมถึงบอกว่าลงทุกวันไง อ่ะไอ้นี่500ไอ้นี่500รวมกันหลายๆชิ้นมันก็ถ้าคุณมีลงวันละชิ้น3เดือน มันก็มีโอกาสถ้ายิ่งคุณทำ keyword ดีคุณเจอสินค้าที่ธุรกิจที่คนชอบ impression คุณก็จะสูงไปด้วย นะครับ อันนี้ดูง่ายๆเลยนะฮะก็สามารถที่จะสมัคร eBay แล้วก็ สมัครตัว Seller Hub นะครับแล้วก็เข้าไปดูใน impression ว่าคือเหมือนดูเป็นกำลังใจก็ได้ว่าเฮ้ยตัวนี้เราทำ keyword ดีอยู่นะ เอ้ยคนผ่านไปผ่านมาเยอะนะไอ้เรื่องคลิกอย่าเพิ่งไปซีเรียสเอา impression ให้รอดก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะบอกเลยว่าสินค้าวันนี้ที่เจอมาให้เพื่อนๆนะเด็ดจริงนะฮะเด็ดจริงขายจับเสือมือเปล่าได้ไม่ต้องลงทุนแล้วก็บอกเลยว่าทำ keyword ดีๆไอ้ตัวเนี้ยออกแค่เดือนละ 2-3 ชิ้นก็พอก็ได้แต่เราต้องหาสินค้า Product อื่นลงทุกวันวันละชิ้น ให้ได้3เดือนขึ้นไปผมกล้าพูดเลยว่า สบายแล้วครับอยู่เมืองไทยอ่ะ ยังไงฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเราด้วยนะฮะชอบไม่ชอบคลิปแนวนี้นะครับแล้วก็ฝาก Subscribe นะฮะฝากกดกระดิ่งเรียนไม่เรียนไม่เป็นไรนะครับ โปรโมชั่นคอร์สอะไรไปดูได้นะครับช่วงนี้นะฮะอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ช่วงนี้เรามีโปรนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจแบบเอ้ยเรียนควบเลยฉันหาเงิน eBay ก่อนแต่ฉันก็วางแผนหาสินค้า Amazon หาเงิน eBay แล้วเดี๋ยวค่อยไปลงทุน Amazon ต่อนะครับลดค่าเรียนนะฮะ 2,000 บาทถ้าเรียนแบบตัวต่อตัวนะครับแต่ถ้าเรียนแบบดูคลิปวิดีโอลดค่าเรียน 1,000 บาทและแถมเครื่องมือให้อย่างละ2เดือนนะครับเพื่อเอาไปลองใช้และถ้าเกิดใช้แล้วคุ้มรู้สึกดีอยากต่อโปรนะครับเรามีโปรโมชั่นเครื่องมือที่แบบเด็ดเลยแบบราคาพิเศษมากๆนะครับ ก็สนใจติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทรแล้วก็ add ไลน์นะครับ แล้วก็ยังไงนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆดูอย่าข้ามโฆษณานะฮะเดือนเดือนหนึ่งก็ได้ไม่กี่ร้อยบาท <laughs> แล้วก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับช่องโอ๊ตออนไลน์ด้วยนะครับจบคลิปแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ